นี่กับช่วงที่สามนะครับเส้นทางสายดนตรีก็คือ อันนี้คือ พอเรียนจบแล้วเราไปเป็นดนตรีอิสระเลยหรือว่าเรา หอบวงกับเพื่อนไปด้วยหรือยังไงแล้ว ตั้งแต่เรา เล่นดนตรีมาในตอนนั้นได้ร้องเพลงบ้างไหมได้ร้องเป็นตัวเอง
โอเคก็คือ ผมเป็นมือกีตาร์หลักมาตลอดไม่ได้ร้องเพลง
ไม่ได้ร้องเลย
ไม่ได้ร้องเลย จนจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ที่ ตอนช่วง ปีสี่ ปีสี่ตอนนั้นนักร้องสมาชิกผมมีสี่คน นะครับมีนักร้องนำมีคนหนึ่งเป็นเพื่อนผม แล้วก็เขาสอบติด ข้าราชการครูต้องกลับไป อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดที่ประจวบ ก็เลย วงก็คิดว่าถ้าไม่มีนักร้องอาจจะไปกันต่อได้ไหม ผมก็เลย คิดในใจว่าเฮ้ยหรือว่าเรา ลองไปฝึกร้องดีเพราะว่าพื้นฐานเราเป็นคนไม่ได้ร้องเพลงเพี้ยน ก็เลยแอบไปรับจ็อบเสริมเป็น folk song รอบค่ำครับ นะครับก็เลยแบบว่า วันแรกที่ไปก็คือบรรยากาศตอนนั้นน่ะ เราไม่มั่นใจว่าเพลงเราจะพอ2 ชั่วโมงไหม แต่ก็ต้องเตรียมตอนนั้นเป็น ผมยังใช้แบบว่าการ พิมพ์เนื้อเพลง ลงกระดาษ A4 แล้วใส่แฟ้มอยู่เลย
ครับ
คือคิดแค่ว่า2 ชั่วโมงเพลงต้องพอร้องไหวไม่ไหวเดี๋ยวอีกเรื่อง แล้วก็พอผ่านวันนั้นไปก็ทำให้รู้ว่า สถานการณ์บังคับอ่ะ มันทำให้เราได้โตได้ไวมากๆ
ด้วยความที่เราแบบว่าเป็นคนรักดนตรีเล่นไป ทำไปร้องไปก็คือเป็นคนร้องไม่เพี้ยนแต่ว่า เรายังไม่เคยแบบ ตั้งใจจริงจังที่จะร้องสาธารณะมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับไม่เคยคิด
แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไปก็คือแบบทำให้เราแบบ ได้ไปร้องมากขึ้น
ใช่ครับสถานการณ์บังคับเลย ใช่มันทำให้
เรียก ว่าได้ฝึกจากอะไรนะฝึกจาก หน้างานฝึกจาก ประสบการณ์ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับหน้างานจริงๆเลยครับ มีคนมาฟังแล้วที่แบบว่าแบบลูกค้าจริงๆเลยใช่
แล้วพอเรียนจบเนี่ยคือก็ อันนี้ที่ตอบไปที่ ก็คือได้ไปเป็นนักดนตรี อิสระแบบว่ารวมวงไหมด้วยไหมหรือร้องมากขึ้นเลย
ใช่ครับ พอหลังจากนั้นน่ะ หลังจากที่ผมไปฝึกโฟกซองมาแล้ว ผมก็ มาขอเพื่อนว่าเพื่อนกำลังเครียดกันเรื่องแบบหานักร้องใหม่
ครับ
วันนั้นผมก็เลยลองพิสูจน์ตัวเองว่าแบบเฮ้ยไว้ใจไหมคืนนี้ ขอร้องเองหมายถึงมาร้องกับวงนะครับ
ครับ
มาร้องกับวงรอบดึกซึ่ง energy อะไรหลายๆอย่างมันจะไม่เหมือนกับโฟกซองเลย ก็แบบสีหน้าเพื่อนก็ น่าเสีย อารมณ์แบบอยากปฏิเสธแต่ก็ ก็ไม่มีทางเลือกมากนักครับ ก็เลยแบบ เฮ้ยผมก็พูดกับเพื่อนเฮ้ยเชื่อเถอะ ขอเชื่อใจแค่คืนเดียวถ้าไหวก็เดี๋ยวเราจะได้คำตอบแต่ถ้าไม่ไหวอ่ะเราก็ได้หาทางแก้กันต่อไป
ครับ
ซึ่งผ่านคืนนั้นก็เหมือนเดิมเพราะผมได้ประสบการณ์แบบสถานการณ์บังคับมาจากการไปลองเล่นโฟล์กซอง คืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยที่แบบว่า ไม่ได้ perfect มากแต่เกินคาด เกินคาดเพราะว่าแบบ เหมือนเรายังเหลืออยู่ อะไรเงี้ยยังไหวอยู่
ตอนนั้นร้องที่เพชรบุรีหรือกรุงเทพ
เพชรบุรีครับ ใช่ไม่เคยยังไม่เคยเข้ามาเล่นในกรุงเทพเลยครับ
ตอนนั้นก็คือ ที่ได้ร้องกับเพื่อนนี่คือเป็นไม่เป็นแบบเริ่มเป็นหลากหลายแล้วมันคือไม่ได้ใช่โฟล์คซองอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับเป็นวง trio band ครับจะมี กลองเบสแล้วก็ผมจะเล่นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็ร้องนำใช่ซึ่งตอนนั้นก็จะเหลือ3 คนแล้วครับ ผมก็จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องด้วย อารมณ์แบบเหมือนลาบานูนมั้ง
อืม
อะไรเงี้ยภาพมองนะครับนักร้องนำเล่นกีตาร์ด้วย
แล้วหลังจากนั้นแบบเล่นมากี่ปีครับจนแบบว่าที่เราได้เริ่มความเป็นศิลปินค่าย ศิลปินอาชีพมีเพลงของตัวเอง
อืมถ้ามีเพลงเป็นของตัวเองเนาะ ตอนนั้นน่ะ ยังไม่มีสังกัดครับ ยังไม่มีสังกัดย้อนกลับไปเมื่อประมาณ7-8
อ๋อ
ปีที่แล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นอยู่ประมาณปีสองปีสองปีสามก็คือ
ตอนนั้นก็ปล่อยเพลงแล้วเนาะ
ใช่ครับตอนนั้นผมเล่นดนตรีเนี่ยแหละครับแล้วก็เก็บตังค์มาปีหนึ่ง เพื่อที่จะทำเพลง เก็บตังค์ปีหนึ่งเพราะว่า ก็มันต้องใช้เงินครับแล้วเราก็แบบว่า เรียกว่า ผมอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง แต่มันก็ต้องใช้เงินแล้วจะต้องทำยังไงผมก็เลยแบบ ใช้เวลาจากวันนั้นอ่ะที่เราคิดได้ ไป1 ปีเพื่อเก็บตังค์ มาทำเพลงในปีถัดไป ตอนนั้นก็ทำเพลงออกมาว่าแบบชื่อเพลงว่ารักห่างๆใช่อันนั้นคือมีเพลงในครั้งแรกที่แบบลง YouTube ไป ส่วน สังกัดเพลง สังกัดเพลงก็หลังจากนั้นมาก็ประมาณ2-3 ปีครับได้มาทำกับค่ายเฟียว เป็นค่ายในพื้นที่ครับเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่า เขาเป็นเจ้าของร้านที่ผมเล่นอยู่ ก็เลยมาร่วมโปรเจกต์ด้วยกันช่วงนั้นก็มันครับแต่ เรียกว่าอาจจะเป็นค่ายมือใหม่ ด้วยครับก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบไปกันต่อจนสุดทางขนาดนั้น
มีซิงเกิลที่ดังสุดหรือว่า ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
เรียกว่าดังได้ไหมเรียกว่า ถ้าแบบมีคนดูมากสุดตอนนั้นก็รักห่างๆครับ แต่ตอนที่มาทำกับเฟี้ยวก็ชื่อว่าเพลงฝัน
อ๋อ
ที่พูดไปเมื่อกี้ที่แต่งตอนม.5
อ๋อ
ได้เอามาทำต่อ ครับแล้วก็ถัดมาเมื่อต้นปีล่าสุดก็ได้มาทำกับ โอโก้สกายมิวสิก
ครับผม